สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองอยู่กันในแมปคอกวัวแตกหักนะครับทุกคนจุ๊ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับ เกมนี้มีกฎอยู่ว่าเราต้องปั่นไฟให้ครบห้าเครื่องนะครับและจะมีฆาตกรมาคอยวิ่งตามเราไม่ให้เราปั่นไฟได้สำเร็จนะพอเราปั่นไฟครบห้าเครื่องแล้วเราจะออกประตูได้นะครับทุกคนโอเคนะ ฟึบเราปั่นไฟกันเลยดีกว่า เสียงเงียบมากเพื่อนปั่นไฟคนนึงเปิดหีบนะครับทุกคน ฟืบ skill check เลย โอเคโอเคปั่นไฟกันต่อเลยนะฟิว เฮ้ย Ghostface มันจ้องเราจากข้างหลังหมายก้อนแล้วไงโอ้โห เวรแล้วโอ้โหล่วงเลยรวดเร็วมากโอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรเนี่ย Ghostface นี่เองหมายก้อนแล้วไงหวังว่าคงจะได้เครื่องหนึ่งนะเนี่ย ฟืบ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 ตกใจหมดเลยอยู่ดีๆก็แดงเฉยเลยมันจ้องเรานานแล้วนะเนี่ย ไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วเพื่อนปั่นไฟกันอยู่เพื่อนปั่นไฟกันอยู่โอเคไปทางบ้านใหญ่ ไปทางบ้านใหญ่ไปทางบ้านใหญ่ เพื่อนคนหนึ่งตรงมาแล้วหวังว่าคงมาช่วยนะเนี่ย โอเคสวยงามมากเพื่อนตรงมาแล้วตรงมาแล้ว วู้ฮู้ ยังไงยังไงครับยังไงครับตัวนี้มันชอบดูดนะระวัง ฟึบได้หนึ่งเครื่องจริงด้วยเพื่อนฮิวครับ ฮิวก่อนครับเพื่อน มันคงไม่กลับมาง่ายๆหรอกเพื่อนมันน่าจะไปเครื่องเสร็จ โอเคเราฮิวกันเลยนะฟิว มันมาแล้วอยู่ข้างหลัง มันอยู่ข้างหลังตาบอดตาบอดตาบอดมันตาบอด หมายก้อนแล้วไงหมายก้อนแล้วไงมันมันจ้องเพื่อนมันดูด มันดูด เพื่อนมันดูดมันไล่เราต่อเลยมาเลยน้องมาเล่นกับพี่เมื่อกี้พี่อ่อนให้เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นมานี่ตาบอดไปตาบอดไปมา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 ตามมาครับตามมาครับโอเคมีไม้ตรงนี้นะมาเลยโอเคโอเคมีทางหลังอยู่นะเนี่ยทางหลังใกล้หมดแล้วด้วยมาเลยมาเลยวู้ฮู้ยังไงยังไงยังไงวิ่งยัดไม้ซะด้วยไม้ก็แล้วไงชึบไม้ไปก่อนหนึ่ง step ฟึบแล้วก็ตาบอดไปน้องฟูฮูมาเล่นกับพี่บ้านเล็กต่อเลยมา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 โอ้โหยังถามมาถูกยังมีแทงหลังอยู่แทงหลังกำลังจะหมดไปแทงหลังก็เอ้ยชึบโอ้โหแทงหลังหมดพอดีเลยหมายก้อนแล้วไงเพื่อนก็ปั่นไฟกันอย่างตั้งใจสวยงามมากครับผม โอเคโอเคจะแขวนแล้วปุ๊บเรียบร้อยไม่มีเสาขาวแน่ๆเลย ตรงไปหาเพื่อนแล้วด้วย เราสองเฟสในเวลาอันสั้นโอ้โห เมื่อกี้ถ้า Dead Hard นะน่าจะรอดนะครับทุกคน ฟึบกด skill check ก่อนเลย ฟึบแล้วก็ยังไงต่อ ชึบแบบนี้แล้วก็ ฟึบรอเพื่อนมานะรอเพื่อนมานะ เฮ้ยมันเฝ้าโอ้โหมันแอบอยู่แถวนี้แล้วเพื่อนก็กำลังตรงมาไงน่าจะเจอเพื่อนนะเนี่ย หมายก้อนแล้วมันดูดจนแดงมันดูดจนแดงแล้วแล้วมันก็ stealth แล้วหมายก้อนแล้วไงฟืบกด skill check ไปก่อนเลยแล้วยังไงครับคนนี้จะแลก phase โอ้โหสวยงามมากเพื่อนขอบคุณอย่างสูงโอเคโอ้โหมาบล็อกสี่คนสุดยอดไปเลยพับไม้เรียบร้อยตาบอดตาบอด ตาบอดไปตาบอดไปตาบอดไปงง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 โอเคบ้านเล็กไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไล่เราต่อซะด้วยไงโอเคหมายก้อนแล้วไงเรามีวิ่งหาไม้ดีกว่ามันไล่เราหมายก้อนตรงนี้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 มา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 เอ้ยชึบนี่กลัวไม้ซะด้วยวิ่งแบบกลัววิ่งแบบกลัวอันนี้อันนี้ มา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 วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้มี Dead Hard อยู่นะมี Dead Hard อยู่นะอ่ะแล้วเราก็มีแทงหลังด้วยอุ้มเลยน้อง ไอตัวนี้มันขี้ซ้ำฟึบแทงหลังไปหนึ่ง step วิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยเพื่อน body block โอ้โห ไม่โดนเอ้ยชึบพับไม้ใส่เอ้ยกระทืบมันกระทืบ แล้วมันก็ไล่ต่อไงโอเคมาเลยน้องมาเลยมาเลยอันนี้อันนี้เฮ้ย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 เพื่อนล้มให้ ของจริง เพื่อนของจริง มันอุ้มแล้ว ไม่ก้อนแล้วเราต้องไปแล้วล่ะโอเคเพื่อนปั่นไฟได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วโอเคเพื่อนคนนี้ฮิวได้ไหม ฮิวได้ไหมโอเคสวยงามมาก เหมือนจะมานะเนี่ยเหมือนจะมาเนี่ยเราสองเฟสแล้ว ยังไงยังไง มันจ้องมันดูด มันดูด ไม่ก้อนแล้วไงมันดูดตรงนี้ เฮ้ยไม่ก้อนแล้วโอเคขอบคุณมากเพื่อนทีมเวิร์กคนที่แสนดี ยังไงยังไงยังไงไม่มีไฟเอ้ยชืบเขานี่เหรอน้องมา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 วู้ฮู้ ไม่โดนนะไม่โดนนะนี่โดดตามซะด้วยมาเลยมาเลยยังไงยังไงยังไงเอ้ยชืบดักหน้าซะด้วยหลอกหลอกดาวจะหลอกดาวแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะน้องชืบอันแน่อันแน่ โอ้ยชืบมาทางนี้แล้วไงต่อต้องพับไม้แล้วล่ะไม้นี้ต้องโดนแล้วชึบโอ้ย Dead Hard ก่อนเลยหนึ่ง step ยังดีอยู่ยังดีอยู่มาน้องมาน้องโว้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 ไม่น่าทันนะเนี่ยโอ้โหไม่ทันแต่เราล้มตรงไม้นะแล้วเราก็มีลุกเองซะด้วยไง โอเคไล่เพื่อนต่อครับ สวยงามเพื่อนโดนตีหนึ่งทีแล้วจากไป แล้วมันก็กลับมาอุ้มแล้วล่ะแบบนี้นะ ชัดเจน เพื่อนล่อไปก่อนเพื่อนมีลุกเองมีลุกเอง มีลุกเองครับล่อไปก่อนล่อไปก่อน มีลุกเองนะครับได้ก๊อกนึงครับผม ได้ก๊อกหนึ่งได้ก๊อกหนึ่งมันมาแล้ว ลุกเองแล้วครับวู้ฮู้ไปกันเลยหมาได้ต่ออีกหน่อยนึงน้อง เฮ้ยมันไล่เพื่อนคนนู้นเราฉีกเลยดีกว่าครับเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะครับทุกคนเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด โอเคเราไปหาเพื่อนตรงนู้นกันดีกว่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเพื่อนปั่นไฟกันอยู่นะครับทุกคน ไปเลยไปเลย โว้ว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 อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันวู้ฮู้เพื่อนโดนแขวนแล้วเราต้องไปให้ไกลที่สุดต้องเนียนแล้วล่ะเพราะเราสองเฟสแล้ว ฟึบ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 ยังไงครับอยู่ตรงไหนกันครับ เครื่องนี้หรือเปล่า เฮ้ยเสียงมาเสียงมามีบาร์บีคิวพลาซ่าปะเนี่ย ตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างปะเนี่ยเอ้ยโอ้โหมันเห็นอีกแล้วหมายก่อนแล้วไงคุณตามดาวไม่เลิกเลยด้วยหลบนี่ก่อนเลยหลบนี่ก่อนเลยจะขึ้นมาได้ไหมโอ้โหมันตามเวรแล้วไง เวรแล้วเวรแล้วเวรแล้วของจริงเลยแบบนี้อ่ะโอเคเราลุกเองหมดก๊อกแล้วล่ะตอนนี้น่ะเราหมดก๊อกแล้ว หมดอะไรจะเล่นละตอนนี้ ฟึบกด skill check กันเลยรัวๆปึ๊บปึ๊บอย่างน้อยเราก็ยื้อให้เพื่อนได้ประมาณสี่เครื่องนะครับทุกคนถือว่าสุดความสามารถและและเพื่อนก็ช่วยบล็อกด้วยโอเคนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย